ถ้าคุณชื่นชอบเกมที่เข้าถึงได้ง่ายๆนะครับแล้วก็ท้าทายด้วย และถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ชื่นชอบเรื่องราวในสไตล์แฮร์รี่พอตเตอร์และถ้าเกิดว่าคุณต้องการเกมที่มีเวทมนต์หลากหลายชนิดให้คุณได้หยิบจับมาใช้ ผสมเป็น combo พิเศษเฉพาะตัว และหาทางเอาชนะศัตรู เรามีเกมใหม่น่ารักน่ารักราคาไม่แรงมาแนะนำให้คุณได้ลอง ขอเชิญพบกับเล่นเกมกันเถิด ฉบับ Return กับผลงานเกม Spells and Secrets สำหรับเกมนี้เป็นผลงานเกมอินดี้น่ารักน่ารักนะครับ ราคาจับต้องได้ที่มีวางจำหน่ายทั้งบน Steam PlayStation และ Nintendo Switch ตัวเกมเล่าเรื่องราวการผจญภัยของเรา ตัวเอกนักเรียนใหม่ในโรงเรียนเวทมนต์แห่งหนึ่งที่น่าจะซวยที่สุดในโลกนะครับเพราะมาเข้าเรียนได้แค่วันเดียว นอนหลับยังไม่ทันข้ามคืนนะครับโรงเรียนก็ดันโดนถล่มโดนยึดครองโดยเหล่าสัตว์อาคม และกลุ่มจอมเวทจอมโฉดลึกลับใต้หน้ากาก ในฐานะนักเรียนสุดเทพที่เก่งเหนือกว่าใครๆนะครับน้องใหม่อย่างเราก็เลยต้องโชว์ความเทพร่ายเวทให้เด็กมันดู ออกลุยเข้าไปในโรงเรียนเพื่อตามหาอาจารย์ใหญ่ที่หายตัวไปและช่วยเหลือนักเรียนคนอื่นๆกลับออกมา โดยหลักใหญ่ใจความแล้ว Spells and Secrets ก็จะเป็นเกม Action Style Roguelite หรือพูดง่ายๆเลยก็คือเป็นเกมลุยด่านที่ถ้าเกิดว่าเราเกิดตายระหว่างทาง การเล่นของเราก็จะถูกส่งย้อนกลับไปให้มาเริ่มใหม่ตั้งแต่ต้นอีกครั้ง แต่อย่างไรก็ตามการผจญภัยในโรงเรียนแต่ละรอบของเราก็จะไม่ได้สูญเปล่านะ เพราะทุกครั้งเราจะได้รับค่าประสบการณ์ที่สามารถนำมาปลดล็อกคาถาใหม่ๆ หรือใช้พัฒนาพลังตัวละครของเรา หรือเอาไปอัปเกรดคาถาเก่าที่เราเรียนรู้อยู่แล้วให้ทรงพลังและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นเช่นกัน ในด้านระบบการต่อสู้ที่เป็นหัวใจสำคัญของเกมนั้นนะครับก็ถือได้ว่ามีความสนุกเล่นแล้วก็เพลินเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน โดยเฉพาะใครที่เบื่อเกม roguelite ที่มีความเร็วสูง หรือไม่ชอบเกมแอคชั่นที่มีอะไรหลาย ๆ อย่างเกิดขึ้นบนจอพร้อม ๆ กัน เพราะว่าใน Spells and Secrets นั้น การต่อสู้จะมีความเร็วที่ไม่มากนะครับ เน้นการใช้ combo และการใช้อาคมเพื่อหาจุดอ่อนของศัตรู เล่นการยกศัตรูที่เคลื่อนที่เร็วให้ลอยอยู่กลางอากาศ การใช้เวทมนต์นะครับผลักสิ่งของหรือท่าโจมตีของศัตรู หรือใช้เวทยกเหวี่ยงศัตรูอีกตัวเนี่ยไปใส่ศัตรูอีกตัวหนึ่งก็ทำได้เช่นกัน และยิ่งไปกว่านั้นนะครับระหว่างการเล่นแต่ละรอบของเราก็ยังมีโอกาสได้รับไอเทมพิเศษที่มีชื่อว่า Artifact ซึ่งจะสามารถอัปเกรดเวทมนต์ของเราให้มีพลังพิเศษบางอย่างในการเล่นรอบนั้น เช่นทำให้ศรเวทของเราเนี่ยยิงแล้วมีโอกาสกระจายตัวทำให้เราตบศัตรูที่ลอยอยู่ลงพื้นแล้วก็สร้างความเสียหายที่รุนแรงได้มากขึ้น หรือทำให้เรายิงเวทไฟได้แบบต่อเนื่องนะครับทั้งหมดเป็นเพียงตัวอย่างเล็กๆของระบบ Artifact ที่เราจะสุ่มเจอในระหว่างการเล่น และก็ตามชื่อของเกมเลยนะครับ นอกจาก Spells แล้วก็ยังมี Secret ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่เป็นจุดเด่นในเกมนี้ โดยระหว่างการเล่นเนี่ยเราจะเจอกับปริศนาต่างๆ ที่มีของรางวัลรอเราอยู่ ห้องแห่งความลับที่จะเปิดเมื่อเราทำตามเงื่อนไขบางอย่าง หีบสมบัตินะที่จะปรากฏตัวหากเราไขปริศนาหมากรุก หรือถุงเงินที่เราจะได้รับถ้าเกิดว่าสังเกตเห็นอะไรแปลกๆในฉาก ความสนุกอีกอย่างของเกมก็คือตัวเกมเนี่ยรองรับการเล่นแบบ co-op บนจอและเครื่องเดียวกันได้ ดังนั้นถ้าใครมีจอย controller สองจอยก็สามารถชวนคู่หูมานั่งเล่นข้างกันได้ทันที ยิ่งเพิ่มความสนุกและเฮฮาไปอีกเท่าตัวหนึ่งเลย ฝั่งการนำเสนอก็เรียกได้ว่ามีเสน่ห์ตามสไตล์เกมอินดี้เล็กๆนะครับ ตัวงานศิลป์ได้รับแรงบันดาลใจมาจากแฮร์รี่พอตเตอร์แบบเต็มๆ โดยเราสามารถปรับแต่งหน้าตาตัวละครของเราได้อย่างอิสระ โดยเข้าไปแก้ไขระหว่างการเล่นได้ตลอดเวลาที่กระจกเวทมนต์ มีภารกิจย่อย มี challenge ให้ทำ นอกจากนั้นยังมีชมรมต่างๆ ที่มีเครื่องแต่งกายและเวทมนต์เฉพาะตัวให้เราตามเก็บกันอีกด้วย โดยรวมแล้ว Spells and Secrets นะครับอาจจะไม่ใช่เกมทุนหนา หรือมีระบบการเล่นสุดล้ำ แต่มันนำเสนอสิ่งที่มันอยากจะเป็นได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์แบบ ถ้าทั้งหมดที่เราแนะนำมาฟังดูน่าจะโดนเส้นความอยากเล่นของคุณ ก็อย่าลืมไปลองหา Spells and Secrets มาเล่นกันได้ ตอนนี้เปิดวางจำหน่ายแล้วทั้งบน Steam PlayStation และ Nintendo Switch ครับ